สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีมีดเดินป่านะครับมีดใช้งานมีดสะสมนะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับชุดนี้ สุดๆแล้วนะครับก็คือทั้งความสวยความงามแล้วก็ คุณภาพของเหล็กที่เราใช้นะครับ แจ่มแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูเล่มที่1กันนะครับ เล่มที่1ครับ เป็นเหล็ก K353 ครับ ผ่านการใช้งานแล้วการทดสอบคมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คมค่อนข้างจะอยู่ตัวแล้วนะครับ ขึ้นรูป โดยอาจารย์ปู่นะครับนี่ครับหัวหมูติดตรงนี้นะครับบางใบก็มีตาหัวหมูนะครับ บางใบก็ไม่มีนะครับบางใบก็อยู่ด้านในครับอาจารย์ปู่ตอกที่กันนะครับ อย่างใบนี้อยู่ตรงนี้นะครับตาหัวหมูนะครับ ด้าม เป็นรูปพญางูนะครับด้ามนะครับ สวยงามมากนี่ครับเกล็ดงูนี่ก็คือกันลื่นได้สบายเลยนะครับ เวลาเราจับนะครับเนี่ยมันกันลื่นได้สบายนะครับ นี่ สวยมากครับใบหน้าดุดันนะครับของพญางูนะครับ ปลอกคอนะครับเป็นปลอกทองเหลืองนะครับหล่อลายนะครับ ถ้าเวลาเราขัดมันก็จะเป็นสีเหลืองนะครับแต่ว่าด้วยที่ body ของด้ามเขาเป็นสีดำผมก็จะใช้เป็นสีดำนะครับ เข้าด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับผม นี่เล่มที่1นะครับมีดเหล็กเยอรมันเหล็ก K353 เหล็กตาลสนิมนะครับราคา 3,500 บาทนะครับไม่มีฝักนะครับผมไม่มีฝักนะครับ 3,500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับมีเล่มเดียวนะครับเหล็ก K353 นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเหล็กแหนบกับเหล็กตลับลูกปืนนะครับ มาเล่มที่2นะครับ เป็นเหล็กแหนบนะครับ ชุบใบดำนะครับ ไซส์มาตรฐานเลยครับใบยาวอยู่ที่ 9.1 นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 2.3 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 6.5 มิลนะครับค่อยๆตีไล่ปลายนะครับสวยงามมากครับ ใบมีดเป็นของค่ายสอสุพรรณนะครับ ค่ายนี้ดังนะครับ ส่วนด้ามเป็นด้ามเขากวางนะครับ นี่ปลอกคอทองเหลืองลมดำนะครับ นี่ครับ ปิดท้ายเรียบร้อยนะครับ ด้ามเขากวางนี่ก็เหนียวนะครับขึ้นชื่อว่าด้ามเขานี่เหนียวจริงๆครับเนี่ยตัวนั้นเขาควายก็โคตรเหนียวเลยนะครับเล่มที่1นะครับ นี่ก็ด้ามเขากวางนะครับแพงนะครับเนี่ย มาพร้อมกับฝักไม้มะค่าครับเป็นปุ่มไม้มะค่า นี่ฝักปุ่มไม้มะค่า เซตนี้ราคาไม่แพงครับเบาๆไปเลยครับ 3,500 บาทครับ 3,500 บาทครับ ปุ่มไม้มะค่าดูลวดลายของ ไม้ครับนี่ครับ ส่วนของปุ่มไม้นะครับ ไม่ใช่ตานะครับ เป็นปุ่มไม้นะครับ แม่ลายถักสวยมาก รัดด้วยหวายนะครับ สวยงามนะครับ 3,500 บาทนะครับผม นี่ครับสวยงามนะครับ ไซส์มาตรฐานเลย 9.1 นิ้วนะครับ ต่อไปเล่มที่ 3 ครับ เป็นเหล็กตลับลูกปืนนะครับ เป็นมีดเหน็บ ทรงควานช้างนะครับ ทรงควานช้าง ทำไมถึงเรียกว่ามีกลิ่นอายของมีดเหน็บดูท้องตัวนี้ครับมันเว้าเห็นไหมครับ ท้องมีดมันเว้า นะครับ เหน็บสไตล์ควานช้างนะครับ ลบเหลี่ยมตรงสันนี่ออกนิดนึงเป็นคมหลอกคล้ายๆโบวี่ก็เป็นสไตล์ควานช้างนะครับ เหล็กตลับลูกปืนครับตีร้อนชุบคงแข็งด้วยน้ำมันนะครับผม ใบยาว อยู่ที่10 นิ้วครึ่งนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 1.6 นิ้วครับสวยมากๆครับ สันอยู่ประมาณ6 มิลครับ สวยจริงๆนะครับ สวยงามมากปลอกคอเป็นปลอกทองเหลืองนะครับหล่อลายนะครับ เขาเรียกว่าชุดปิดหัวท้ายนะครับตัวนี้เป็นหัวตัวนี้เป็นท้ายชุดปิดหัวท้ายทองเหลืองนะครับ นี่ดูท้ายนะครับฝังเหรียญครุฑปี17นะครับ ตอนนี้ราคาตกอยู่ที่เหรียญ เป็นบางพื้นที่นะครับบางพื้นที่อยู่ที่50 บาทบางพื้นที่อยู่ที่เหรียญละ70 บาทนะครับเฉพาะเหรียญนะครับ แต่บ้านผมนี่น่าจะเหรียญสัก15หรือ20 บาทนี่ครับไม่แน่ใจนะครับ นี่สวยงามนะครับ เซตนี้นะครับเสน่ห์ของเซตนี้นะครับ ด้ามและฝักเป็นไม้ชิงชันนะครับชิงชันนะครับ มาดูไม้ชิงชัน นี่ครับ เดี๋ยวดูลายของเนื้อไม้ สวยงามมากครับไม้ชิงชันนะครับ อีกด้านนะครับ สวยงามนะครับ เล่มนี้ราคา 4,000 บาทครับ 4,000 บาทนะครับผม 4,000 บาท สวยงามจริงๆครับ ผิวที่เนียนๆเนี่ยไม่ได้ลงแล็กนะครับ เราขัดกระดาษทรายเบอร์ 3,000 นะครับ ไล่เบอร์ไปจนถึงเบอร์ 3,000 นะพอไล่เบอร์ 3,000 เสร็จนะครับแล้วก็ลง oil นะครับ oil ทาผิวเด็กครับ baby oil ครับ มันก็จะเงานะครับมันนะครับ ต่อไปเล่มที่4ครับเป็นเหล็กตลับลูกปืนเหมือนกันครับ เป็นทรงอีเน็บครับ เราคัดใบมาพิเศษเลยนะครับสันหนานะครับดูใบนี้สันหนาจริงๆนะครับ ใบยาวอยู่ที่ 9.8 ครับ ใบกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับสันอยู่ที่ 8 มิลนะครับเดี๋ยวผมวัดดูอีกทีครับ สันอยู่ที่ 8 มิลนะครับ หนาน่าใช้นะครับ นะครับเหมือนเดิมครับปลอกคอนะครับเป็นปลอกปิดหัวท้ายนะครับ ปลอกทองเหลืองนะครับหล่อลายนะครับ ใส่ด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ เล่มนี้ราคานะครับ ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทนะครับ พอดีมือเป๊ะเลยครับ เซตนี้มาพร้อมกับด้ามฝัก ไม้ตาลนะครับ ทำยากนะครับไม้ตาลนะครับ ดูเหมือนง่ายแต่ยากนะครับไม้ตาลนี่ครับเซตไม้ตาล สวยงามมากนะครับ นี่ เหตุผลที่บอกว่าทำยากคืออะไรไม้ตาลเนี่ยมันเป็นไม้ที่เสี้ยนนะครับเสี้ยนหนานะครับเสี้ยนหนาและเสี้ยนสากนะครับเป็นไม้เนื้อสากผิวไม่ละเอียดนะครับ พอผิวไม่ละเอียดเนี่ยเวลาเราขัดนะครับ ไล่ไปถึงเบอร์พันนะครับไล่ไปถึงเบอร์พันเนี่ยมันจะเห็นเป็นรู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 เป็นรอยเสี้ยนนะครับรอยเนื้อไม้นะครับ นะครับเนื้อมันหยาบนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราต้องมาขัดอีกรอบโดยเราต้องเอากาวร้อนนะครับกาวร้อนแต้มนะครับแต้ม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 ให้กาวเข้าไปแทรกในเนื้อไม้นะครับ พอกาวร้อนเข้าไปแทรกในเนื้อไม้เสร็จแล้วครับทำการขัดผิวไม้อีกทีหนึ่งนะครับ ไล่ไปจนถึงจบไปที่เบอร์ 3,000 เหมือนเดิมครับนี่ครับ เนียนกิ๊กเลยนะครับ เนียนมากเลยครับ เนี่ย ถ้าคนขี้เกียจขัดนะครับมันจะสากนะครับสากมือมัน แทนที่จะได้ลายไม้สวยๆนะครับแต่ว่าการเก็บงานไม่สวยมันก็เปล่าประโยชน์นะครับ แต่เนี่ยเราเก็บนะครับ เก็บงานสวยมากเก็บงานดีมากนะครับ ราคา 4,500 นะครับ 4,500 บาทนะครับผม นี่ สวยจริงๆนะครับ เล่มสุดท้ายครับ ตัวนี้เป็นสไตล์มีดแคมป์หรือสปาร์ต้านะครับ แคมป์กลางนะครับ ใบยาวอยู่ที่10นิ้วเป๊ะครับ ใบกว้างอยู่ที่2นิ้วครับ2นิ้ว สันอยู่ที่6มิลครับ พวกนี้เป็นงานขัดมือนะครับผิวซาตินทั้งหมดนะครับ เซตนี้เป็นเซตของท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ ปลอกคอครับ ปลอกคอหล่อลายเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณนะครับ ส่วนด้ามนะครับด้ามเป็นไม้พยุงนะครับ แกะลายท้าวเวสสุวรรณครับ สวยงามมากนะครับ งานแกะรายละเอียด ดีมากครับนี่ครับ ด้ามนี้เป็นผลงานของช่างลักษณ์นะครับ อาจารย์ลักษณ์นะครับ ช่างลักษณ์คนเดียวกันนะครับ แกก็จะแกะงานแกะสลักทุกอย่างนะครับ โดยเฉพาะด้ามมีดนี่สวยมากครับ แกะด้ามเขาควายนะครับเขาควายดำเขาควายเผือกนะครับ แล้วก็ไม้พยุงไม้ประดู่แกะทุกอย่างนะครับ สวยงามนะครับ เล่มสุดท้ายก็ราคานะครับ 4,500 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทาง เซ็ตเขาจะเป็นเซ็ตไม้พยุงนะครับ นี่ครับ เซ็ตไม้พยุงสีเดียวกันนะครับ สวยงามมากครับลายไม้นะครับ นี่ก็ไล่ไปจบอยู่ที่เบอร์ 3,000 เหมือนกันนะครับ มันจะเนียนมากนะครับ ขัดมือนะครับ สวยงามมากนะครับ เพื่อนๆชอบเล่มไหนนะครับทักทายมาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทวนรายละเอียดกันนะครับเล่มที่1นะครับผม K353 ด้ามเขาควายแกะสลักเป็นรูปพญางูนะครับ ปลอกคอทองเหลืองนะครับปรมดำนะครับ K353 ใบเปล่าใบไม่มีฝักนะครับไม่มีฝักนะครับ ก็อยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ เล่มที่2นะครับเป็นเหล็กแหนบนะครับของค่ายสอสุพรรณนะครับด้ามเขากวางนะครับฝักเป็นปุ่มไม้มะค่านะครับเซตนี้นะครับราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ เล่มที่2นะครับ เป็นมีดควานช้างเหล็กตลับลูกปืนนะครับผม เซตด้ามฝักไม้ชิงชันนะครับราคาอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ เล่มที่4นะครับเป็นเหล็กตลับลูกปืนนะครับผมเป็นทรงมีดเหน็บนะครับเซตด้ามฝักเป็นไม้ตาลนะครับอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับส่วนเล่มสุดท้ายนะครับเล่ม ด้ามแกะสลักท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นเหล็กตลับลูกปืนเหมือนกันนะครับ เซตนี้ด้ามไม้พยุงฝักไม้พยุงครับอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ 3,500 3,500 4,000 4,500 แล้วก็ 4,500 ครับโอเคครับขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ